ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูรัตก็จะมาพูดถึงวิตามินดีมีดีกว่าที่คิดนะคะ วิตามินดีมีดีกว่าที่คิดค่ะ เพราะวิตามินดีเนี่ยมันไม่ได้ใช่ มันจะช่วยเรื่องแค่เรื่องกระดูก หรือจะช่วยเรื่องแค่การดูดซึมแคลเซียมให้ดีเท่านั้นนะคะ มันไม่ใช่มีประโยชน์แค่นั้นนะคะ ถามว่าวิตามินดีเนี่ยมันมาจากไหน นะคะวิตามินดีเนี่ยมันมาจากร่างกายที่เราสังเคราะห์ขึ้นมาเองนะคะ จากแสงแดดรังสี UVB นี่แหละค่ะ ตกกระทบมาที่คอเลสเตอรอลบนผิวหนังของเรา เปลี่ยนเป็นสารตั้งต้นของวิตามินดีนะคะ ส่งต่อไปที่ตับ ไปที่ไตนะคะ แล้วมันออกมาเป็น active form ของวิตามินดี นะคะ ทีนี้ งานวิจัยของฝรั่งเขาเนี่ยนะเขาบอกว่าการโดนแดดช่วง 9 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงเย็นค่ะเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะคะ ให้โดนแดดประมาณสัก 5 ถึง 10 นาที นะคะ แต่ทีนี้ในคนสูงวัยเนี่ย วิตามินดีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะได้น้อย มันจะสังเคราะห์ได้น้อยอะค่ะ มันจะสังเคราะห์ได้น้อยมากกว่าตอนวัยหนุ่มสาวนะคะ แล้วในบ้านเราเนี่ยแดดช่วงเช้าเนี่ยก็มีการทดลองนะคะ แต่ว่า มันจะได้วิตามินดีเนี่ยน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเป็นแดดช่วงเที่ยงช่วงบ่ายอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าการที่คนสูงวัยเนี่ยได้รับวิตามินดีน้อย เขาก็เลยแนะนำว่าให้มีการเสริมวิตามินดีเข้าไป นะคะ แล้ววิตามินดีเนี่ย 80-90% เนี่ยได้มาจากแสงแดด 10-20% เนี่ยได้จากอาหาร ทีนี้อาหารอะไรล่ะ ที่มันมีวิตามินดีเยอะ ก็จะเป็นอาหารพวกประเภทปลาค่ะ แต่มันจะมีอย่างเช่นปลาแซลมอน แล้วก็ปลาเทราปลาคอสปลาทูน่า ได้ยินชื่อแล้วก็มันจะเป็นจากพวกปลาของฝรั่งทั้งนั้นเลยเนาะแต่มันก็มีอยู่นะคะ ในพวกเห็ดหอม ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอมสด เห็ดหอมแห้งก็มีนะคะ ในไข่แดงก็มีค่ะ แต่มีไม่มาก นะคะ วิตามินดีเนี่ย เราควรจะได้รับวิตามินดีเนี่ยอย่างน้อยนะคะ 600 ถึง 800 IU ต่อวัน นะหน่วย IU เนี่ยมันเป็นหน่วยวัดขององค์การอนามัยโลกอะค่ะ เขาใช้อ้างอิงเพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพสารออกฤทธิ์แต่ละชนิดนั่นเองนะคะ คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่น่าเชื่อนะคะ พร่องวิตามินดีไม่น่าเชื่อนะคะ เพราะว่าบ้านเราแดดร้อนเนาะแต่เป็นเพราะวิถีชีวิตไงฮะเราไม่ค่อยออกแดดกัน นะคะ ทีนี้ถ้าเรารู้ว่าเราเนี่ย ตากแดดเราก็ไม่ค่อยได้ตากแดด อาหารเราก็ต้องพร่องลงด้วย ไม่ค่อยได้ทานวิตามินดีเท่าไหร่ นะคะ เพราะนั้นวิตามินดีเนี่ยเราก็ต้องเสริมเข้าไป ทีนี้ถ้าเราพูดถึงว่าถ้าเราทากันแดดล่ะ จะได้รับวิตามินดีไหมได้ค่ะ แต่น้อยมาก เพราะอะไร เพราะว่า SPF อะตั้งแต่5ได้ตั้งแต่ 8 ขึ้นไปเนี่ย นะคะ8ขึ้นไปนะคะมันก็บล็อกการสังเคราะห์วิตามินดีแล้ว แล้วถ้ายิ่งอายุมากด้วยนะคะประสิทธิภาพการสังเคราะห์เนี่ยมันก็ลดลง นะเพราะฉะนั้นการเสริมวิตามินดีเนี่ยมันจึงเป็นทางเลือกอีกเลือกหนึ่ง นะคะแต่ยังไงซะอาหารก็ยังสำคัญกว่านะคะเพียงแต่ว่าอาหารที่เราทานเนี่ยบางทีที่เราได้รับมันไม่เพียงพอไง มันเลยจำเป็นที่เราจะต้องเสริมวิตามินดีเข้าไป นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิตามินดีเนี่ยนอกจากว่ามันช่วยเรื่อง กระดูกแล้วก็การดูดซึมของแคลเซียมแล้วเนี่ยวิตามินดีเนี่ยมันยังช่วยเรื่องการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้เราด้วยนะ เพราะนั้นยิ่งยุคนี้เนี่ยการเสริมวิตามินดีเนี่ยจึงมีความจำเป็นมากนะคะก็วันนี้ครูรัฐก็มีมาฝากเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ